23 คือก็มาเพื่อให้ทราบอะครับว่า วันนี้ทางห้างเซ็นทรัลแล้วก็ห้างโรบินสันเนี่ยจะทำอะไรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมบ้าง ก็จะมีตั้งแต่การปลูกต้นไม้ให้ได้ 100,000 ต้น มีเรื่องของการที่จะ รณรงค์ในเรื่องสิ่งแวดล้อมภายในห้าง แล้วก็มีเรื่องการให้ความรู้ มีเรื่องการทำให้ลูกค้าเนี่ยได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเยอะครับ
อืม
วันนี้ก็ มาแล้วก็ได้รู้หลายเรื่องเลยครับที่ทำ
ครับพี่ท็อปฝากให้ ร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ
ก็อยากฝากทุกคนเลยนะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นลูกค้าของห้างเซ็นทรัลแล้วก็ห้างโรบินสัน ผมคิดว่าเวลาที่เราจะมาใช้ชีวิตในห้างอะฮะ ถ้าเกิดเราสามารถที่จะ ปรับตัวเองนิดหน่อย แต่ว่าสิ่งที่ห้างเขาทำไว้รองรับเราเนี่ยมันดีอยู่แล้วอะก็จะสามารถทำให้คุณได้ใช้ชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้ง่ายยิ่งขึ้น ก็ ขอฝากให้มาช้อปปิ้งในห้างเซ็นทรัลแล้วก็ห้างโรบินสันเยอะๆ เพื่อให้สิ่งแวดล้อมดีไปด้วย แล้วเราก็มีความสุขในการใช้ชีวิตอยู่ในห้างด้วยครับ
อย่างพี่ท็อปครับอย่างตอนนี้คือพี่ท็อปทำธุรกิจอะไรบ้างหรือว่างานที่แบบเป็นหลักๆของพี่ท็อปเลยอะ
ตอนนี้ผมทำ หลักๆที่ทำกับคุณนุ่นนะครับ ก็คือแอปพลิเคชันชื่อ Eco Life ครับ คือเราอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงด้านสิ่งแวดล้อมก็เลย ทำแอปพลิเคชันขึ้นมา เพราะเวลาที่ใคร action ในเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาจะได้มาสแกน QR code แล้วก็รับสิทธิประโยชน์เหมือนกับพอเวลาทำดีแล้วก็น่าที่จะได้รับผลตอบแทน ในวันนี้ก็จะมีน้องๆนิสิตนักศึกษาครับ ผมกำลังทำ MOU อยู่กับมหาวิทยาลัย 157 แห่งทั่วประเทศ ก็เดี๋ยวจะมีเด็กๆเข้ามาใช้แพลตฟอร์มนี้ในมหาวิทยาลัย รวมถึงก็จะมี บริษัทนะครับที่เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ก็เข้ามาเพื่อให้พนักงานตัวเองได้มาใช้ชีวิตให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็ได้ใช้แอปพลิเคชันในการ collect data เช่นทำกิจกรรมนี้ลดคาร์บอนไปได้เท่าไหร่ และคาร์บอนที่พนักงานได้ช่วยกันลดเนี่ยครับจะได้เอาไปอยู่ใน report ของบริษัท เช่น 56-1 ที่ต้องส่ง one report กับกลต หรือว่า SD report ที่ต้องทำส่งตลาดหลักทรัพย์มันคือ สิ่งที่บริษัทต้องถูก force ให้ทำแต่เราใช้เครื่องมือในการที่จะสร้างการมีส่วนร่วมของพนักงานนะครับ
อันนี้คือเปิดเป็นบริษัทเลยมีพนักงานจริงจังเลยไหมครับ
โอ้จริงจังมากครับ
โอ้ มันไปได้สวยไหมพี่กี่ปีแล้วที่เราทำ
อ๋อมันสวยนะครับ ก็ ตอนแรกเลยที่ทำ ตอนนั้นทำ Eco Shop ปี 2017-18 แล้วพอมาถึงวันนี้เนี่ย10 กว่าปีแล้ว เราเป็นบริษัทที่เป็น Social Enterprise แล้วก็เน้นทำเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวเลย แล้วทำแพลตฟอร์มนี้เป็น Product ของตัวเอง ก็คือมีทั้ง Service ที่เวลา เหมือนบริษัทเขาสงสัยว่าจะทำอะไรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมดี แล้วไม่อยากจะปลูกต้นไม้ เราก็พยายามหาวิธีการในการที่จะให้บริษัทเขาได้ทำ in process แต่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ collect สิ่งที่พวกเขาทำด้วย เหมือน carbon footprint เท่าไหร่ดึงการมีส่วนร่วมเท่าไหร่เรา collect ทั้งหมด
ครับ
อย่างเงี้ยเขาก็เลยจ้างให้เราทำแล้วก็ แพลตฟอร์ม Eco Life ก็เป็น Product ของเราเองที่อยากจะรณรงค์ให้คนได้ใช้กันเยอะๆ เพื่อที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็ได้สิทธิประโยชน์ด้วย
ครับมันโอเคไหมพี่แบบว่าทุกวันนี้คนมองเราภาพเราแบบว่าเป็นสิ่งแวดล้อมอะคือคิดถึงท็อปไปละเราโอเคเลยใช่ไหม
คือผมโอเคนะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ผมชอบ แต่ว่ามันกดดันเล็กๆอ่ะ
เออเออเออ
คือบางทีผมก็ไม่ได้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะ
เออ
มันก็จะมีกิเลสบ้างอ่ะ เช่น เราอาจจะต้องใช้หลอดอ่ะ เพราะว่าเรากินน้ำปั่นหรือว่าบางทีกินชานมไข่มุกมันต้องแบบมีหลอดอ่ะ
อ่า
หรือว่าบางทีเวลาไปร้านสะดวกซื้อแล้วของร้อนอ่ะ ก็ต้องรับถุงมาเพราะมันถือไม่ได้อ่ะ แต่เราก็หาทางจัดการต่อ เช่นล้างแยกขยะ
เออ
หรือว่าส่งไปในที่ที่เขาจะไปจัดการต่อได้ถูกต้อง คือผมกับนุ่นสองคนมีความเชื่อว่าถ้าเกิดเราทำเรื่องง่ายๆ แล้วทำได้ทุกๆวันอย่างเงี้ยผมว่ามันก็จะเป็นเรื่องที่ดีกว่าทำเรื่องยากๆ
ครับ
แล้วสุดท้ายเราก็เสียกำลังใจแล้วก็ไม่ได้ทำมันต่อครับ
อ่าอ่าอย่างนี้ก็คือเวลาเราทำอะไรเงี้ยเราแบบมันมีเคยคนดราม่าอะไรเกี่ยวกับที่เราทำอะไรแบบนี้บ้างไหมเฮ้ย
ดราม่าเหรออาจจะไม่ได้โดนดราม่าเท่าไหร่ ฮะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราไม่ได้ไปบังคับให้ใครทำ คือถ้าเราเห็นเพื่อนที่แบบใช้แก้วใช้หลอดหรือว่าถือถุงเราก็ไม่ได้ว่าเขา
ครับ
ฮะแต่เราก็เนี่ยเราก็ถือถุงผ้าพกกระบอกน้ำมาเองคือเราก็ทำของเราไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็เลยอาจจะไม่ได้โดนใครดราม่าเท่าไหร่
อ่ะพี่ท็อปครับแล้วอย่างงานในวงการอะพี่หลายคนก็คิดถึงว่าเอ้ยเบนเข็มไปเต็มตัวแล้วไม่มาทำแล้วเหรอแบบ
ผมไม่ได้รับงานแสดงเลย แต่ว่าก็จะมาเป็นพิธีกรบ้างสำหรับบางงานที่เราสนใจครับ
อ่าฮะแล้วทำไมถึงไม่รับงานแสดงพี่ท็อปด้วยก็คือครั้งหนึ่งเราเคยแบบ เป็นตัวแสดงที่แบบดีมาก
โอ้ คือผมรู้สึกว่าผมเคารพในการแสดงนะ แล้วผมก็
ๆครับ
ตอนนั้นผมดูตัวเองแล้วผมรู้สึกว่าผมยังทำได้ไม่ดีพอ
อ่าอ่า
ถ้าเกิดผมอะจะต้องแสดงให้คนได้เห็น ผมต้องทุ่มเทมากกว่านี้เยอะๆเลยอะ ผมก็เลยรู้สึกว่า ในฐานะของการเป็นนักแสดงอาจจะยังไม่ได้เหมาะกับผมในช่วงเวลานั้น
ครับ
แล้วมันมีอย่างอื่นที่ให้ผมทำพอดี
อืม
ผมก็เลยไปทำพิธีกร เลยไปทำเรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับ
มาเปิดบริษัทมันเลยเหมือนกับองศาหนึ่งพอมันขยับมันเลยฉีก มาจนถึงทุกวันนี้ก็เลยไม่ได้แสดงมาเลยนะ10 กว่าปีแล้ว
เอออันนี้คือเรารู้สึกเองเลยถูกปะว่าเราทำได้ไม่ดีพอเรารู้สึกเองเลยแบบเออรู้สึกว่ามันไม่ใช่เราอย่างเงี้ยหรอ
เรื่องแบบนี้เวลาเรามองตัวเองเราก็บอกได้แล้วฮะ
เออ
สมมติว่าเราดูทีวีอ่ะแล้วเราเห็นว่าเนี่ยแสดงไม่ดีแล้วไปด่าเขาหรือวิจารณ์คนอื่นอ่ะ
เออ
พอเห็นตัวเองก็เหมือนกัน
อ๋อ
ผมว่าไม่ต้องให้ใครบอกหรอกบอกตัวเองก็ได้ว่ามันยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่หรอก
ครับ มันมีแวบๆที่อยากจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยอยากกลับไปลองเล่นจังเลยหรือแบบปรึกษาภรรยาไหมว่าแบบเฮ้ยยังไงดีอะไรเงี้ย
คือ ไม่ได้ปรึกษาคุณนุ่นในเรื่องของการจะกลับไปแสดงหรือเปล่า แต่ว่า มันจะมีบางครั้งที่เรารู้สึกว่า บางทีไปเล่น MV
เออเออ
ที่แบบไม่ได้ใช้เวลามาก1 วัน 2 วันจบอย่างเงี้ยโอเค แต่ถ้าเกิดแบบต้องไปแสดงแบบใช้เวลาปีหนึ่งเหมือนอย่างคุณนุ่นอย่างเงี้ย
อืม เออ
วันนี้ผมว่าผมยิ่งห่างกว่าคราวที่แล้วที่ตัดสินใจอีกอ่ะก็คิดว่าอาจจะยากแล้วในการที่จะต้องกลับไปแสดงแบบยาวๆ
ไม่แล้วเนอะ
ผมไม่แล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตถามเรื่องส่วนตัวนิดนึงค่ะอย่างตอนนั้นที่เคยบอกว่าเราอาจจะไม่มีน้องใช่ไหมคะณตอนนี้เราวางแผนชีวิตในอนาคตยังไงอ่ะแบบจะวางแผนว่าเอ้ยเราจะเก็บเงินก้อนนึงไว้ทำอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ใช่ครับ อ๋อ ผมไม่มีลูกครับแล้วผมก็วางแผนในเรื่องการเงินไว้เรียบร้อย
อ่าอยู่กันสองคน
ใช่คือผมจะรู้ว่าในปีหนึ่งอ่ะผมต้องหาเงินให้ได้เท่าไหร่ แล้วผมจะเกษียณอายุเท่าไหร่แล้วพอผมเกษียณนะผมอยากทำอะไรบ้าง
ค่ะ
ในช่วงเวลาที่ผมเกษียณแล้วอ่ะผมจะต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ แล้วในเรื่องของการดูแลสุขภาพก็มีการซื้อประกันเอาไว้เพื่อรออนาคตเรียบร้อย
เราวางแผนทุกอย่างแบบก้าวไปยาวๆเลย
แล้ว ใช่ ใช่ผมรู้สึกว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องสำคัญ แล้วถ้าเกิดเราอยากที่จะ มีชีวิตหลังเกษียณ ที่มัน happy ครับณวันนี้ต้องทำอะไรบ้าง ก็เลยทำให้เรารู้ว่า ปีหนึ่งอ่ะต้องทำอะไรแล้ว
ต้องทำเงินให้ได้เท่าไหร่
ให้ได้เงินประมาณเท่าไหร่
อ่า
แล้วพอได้เงินประมาณเท่านั้นผมก็พอแล้ว
อ่า
ใช่
วางแผนไว้ว่าเกษียณตอนเมื่อไหร่อ่ะพี่ท็อปกับพี่นุ่นยังไง
ของผมเนี่ยประมาณแบบ 65
อ่าวิ่ง
ที่อีกพักใหญ่แต่ปีนี้ผมว่า40กว่าแล้ว ผมก็คิดว่าผมอาจจะทำงานแล้วก็ แล้วตอนนี้ผมก็ทำเรื่องสิ่งแวดล้อมก็เป็นงานที่รักด้วยอ่ะ
จริงๆงานนี้มันสามารถทำควบคู่ไปจนแบบจริงๆอาจจะเลยเกษียณซะด้วยซ้ำ
แต่ ใช่มันอาจจะเลยเกษียณแต่ว่าบทบาทที่ทำอยู่ตอนนี้มันเหมือนกับเราพยายามจะบิวบริษัทให้เป็นเหมือนสตาร์ทอัพด้วย
ครับ
และเป็น social enterprise ด้วย
อ่า
ก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้
ครับพี่ท็อปยัง
แต่ไม่ได้มีแผนที่แบบอยากจะรับน้องมาเลี้ยงหรือว่ารับหลานอะไร
เออไม่ครับคงไม่ได้จะดูแลเด็กแต่ว่าอาจจะมีแบบเหมือนสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยอาจจะมีในอนาคต
เลี้ยงหลานเลี้ยงหลาน สัตว์เลี้ยง
พี่ท็อปได้หลายหลายคู่อะครับก็คือก่อนหน้านี้ก็คือเคยมีคนบอกว่าไม่มีแต่ว่าเปลี่ยนใจพี่ท็อปไม่มีเปลี่ยนใจสักแวบหนึ่งเลยเหรอทั้งคู่เลยอะ
ผมไม่เปลี่ยนใจแล้วเหมือนกับผมทำเรื่องสิ่งแวดล้อมอะในวันที่ผมเลือกว่าผมสนใจเรื่องเนี้ย
เออ
ผมทำเรื่องนี้จริงจังมาเรื่องเดียวเลยอะ
อ่าฮะ
ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ผมตัดสินใจอะไรก็เหมือนกับเราคิดมาทั้งหมดดีแล้วอะวันนี้ก็เลยคิดว่า เรื่องลูกที่ ได้ถามกันมาตลอดอะผมไม่เปลี่ยนใจแล้วคิดว่า คงจะไม่เปลี่ยนใจ
เออ
เพราะว่าวางแผนมาเนาะวางแผนมาไประยะไกลไปแล้ว
ใช่ผมวางแผนมาแล้วแล้วผมรู้สึกว่าเด็กอะไม่ได้ควรที่จะต้องแบบมีหน้าที่ต้องมาเลี้ยงผมตอนแก่อะ คือผมว่ามันดูแล้วแบบเหมือนผลักภาระเกินไปอะ เออผมคิดเองนะแต่ผมไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงแต่ผมรู้สึกว่า ถ้าเกิดจะมีลูกเพื่อหวังว่าจะให้เขามาเลี้ยงเราตอนแก่ผมว่าไม่ใช่ หรือว่าอย่างวันนี้ผมก็ เหมือนเคารพในการตัดสินใจแล้วก็วิธีหรือความคิดเห็นที่แตกต่างฮะของน้องๆในออฟฟิศอย่างเงี้ยดังนั้นแปลว่าถ้าเกิดผมยิ่งอายุมากขึ้นแล้วถ้าผมมีลูกอีกอ่ะผมว่า แก็บบางอย่างมันจะทำให้แบบบางทีมันอาจจะไม่ได้สนุกมาก
ค่ะ
ถ้าเกิดบางทีเราคุยกันบางเรื่องที่อาจจะแบบไม่แน่ใจแต่ว่าณวันนี้พอไม่มีปุ๊บมันก็ ไม่ได้ต้องซีเรียส
โอเคเรียบร้อย
พี่ท็อปอย่างเราทำงานเกี่ยวกับด้านสิ่งแวดล้อมมันมีส่วนในการที่ทำให้เรามองว่าการมีลูกในสภาพสังคมแบบในสิ่งแวดล้อมแบบนี้
เดี๋ยวก่อนเลยครับ มันอันตราย
มันเป็นยังไงบ้างไหม
อ๋อ คือ ผมอะไม่ได้มีลูก ส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งก็กลัวด้วยว่าเขาจะอยู่ยังไงในสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไป เขาบอกว่าถ้าเกิด 1.5 ถึง 2 องศาที่มันเปลี่ยนไปในอนาคตอะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือมันก็เรียกว่าเลวร้ายแล้วมันกู่ไม่กลับ ไม่ได้เหมือนกับ ช่วงแรกๆที่โควิดมาถึงแล้วเรายังรู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีวัคซีนสักวันหนึ่งแหละ แล้วเราพยายามจะรีบฉีดวัคซีนเพราะกลัวตาย แต่ถ้าเกิดสิ่งแวดล้อมมันกู่ไม่กลับอ่ะมันจะไม่สามารถจะทำอะไรได้เลยแค่รอวันตายกับสิ่งแวดล้อมแย่ๆเฉยๆผมก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเกิดเรามีลูกอ่ะส่วนหนึ่งด้วยอ่ะเราก็ไม่อยากที่จะให้เขามาต้องแบบมาเจอกับอะไรแบบนั้นในอนาคต
อืม
พี่ท็อปกล้องพี่ท็อปครับกล้องหนูนะ1 2 3อีกรูปนะครับ1 2 3
เราไปไวเราจะมาแบบ
แล้วแต่
<laughs>
พี่ท็อปก็มี